เกี่ยวข้อแม่ไว้ซะก่อน
<laughs> แม่แล้วก็ย้านพ่อแม่ <laughs>
เพิ่นก็สิมีคนเอาไปต้มไปสั่นไป อ้าวมามาอีหละกินน้ำกินใน บ่กัดเด้อครับงูพวกนี้ ยืนอยู่ซื่อกับบ่กัดนี่ บายใครเห็นคลิปนี้ก็ได้บุญน้ำกัน
ไปแล้ว
บาย
สามตัว
สมัย
แม่
กระเราบัก
ขนม
ที่เบ้าบักนี่
กี่ข้าวยังล่ะแม่ หัวไข่
แม่
อ่ะแม่
ใจเด้อ
อ่า
กล้วยเนี่ย
ครับ เอาเบื่อย เอา ครับ เอาพ่อ ขนม ครับผม งูสิงครับงูสิงสิงดง ตลาดข้างทาง
นี่คุณจุก
เออ ตัวละสองแสนตัวละแสนหาแล้วก็ตัวละแสนครับมีสามราคา
จักตัวอยู่นี่
น้อยสุดแสนหา
อยากให้เพิ่นมานับเบิ่งมามามาหนีเบิ่งให้แม่แน่
ตลาดข้างทางหน่อยๆครับนี่ มื้อนี้เป็นการเดินทางมื้อแรกครับทุกคน จุดหมายปลายทางคือ
ดีเลยพอดีเลย
เหนือ มุ่งหน้าขึ้นเหนือครับสำหรับทริปนี้ นาซีไปอ่าซำเหนือเห็นว่า จากที่ฟังลุงแม็กว่าสิไปทางซำเหนือพุ่นละแล้วว่า บรรยากาศข้างทางครับบ่ได้ลงคลิปโดนโดน ห่างหายไปโดนแห้งคลิปเบิด ลุงแม็กก็ป่วยผมก็ป่วย หายป่วยเลยพากันมาเลยแต่ก็บ่เซาปานใดดอกยังไอคอกๆแคกๆอยู่ครับผม ตลาดข้างทางหน่อยๆครับเออ
เดี๋ยวก็จะนั่นที่
โหดแล้วโหดเอาเลย
จะก็พื้อออกก็ติ
เฮ้ยเอาเกี่ยวข้อแม่ไว้ซะก่อน
<laughs> แม่แล้วก็ย้านพ่อแม่ <laughs>
เพิ่นเอาเองเด้อเด้อ
ญาติด้วยกันบ่น่ะ
เอ อ
เฮ้ย นี่เด้ตัวใหญ่
จับคอโหดจับคอโหดเลยครับทุกคน
ญาติทั้งงูญาติทั้งบ่ได้ขาย
มันกัดยากอยู่แต่ว่าก็บ่อยากจับปานใดครับมัน
เจ้าของแล้วจับ
นักขี้กระเดียม
แม่แล้วก็ลงทุนมาคือกันบ่ได้ยิบปากบ่แม่ บ่ยิบปากยิบหยังเนาะ
เพิ่นซื้อต่อเข้ามา บ่ได้ไปจับเองพู้นโอ้ยตัวบักใหญ่
บ่ยิบปากยิบหยังเนาะ ตัวไหนเท่าไหร่สาม
ตัวละสองแสนห้าครับบักคันนี้
ซุ่มนี่เด้จักตัวนี่ตัวน้อยๆนี่
มันยังจักโตนับเบิ่งดู
โอ้ตัวใหญ่มีเท่านั้นบ่แม่ ตัวใหญ่มีเท่านั้นบ่
หนีบหนีบหัวมันไว้
หัวใส่กันจับหัวตีแหนบใส่กันโดด
มัน มันเป็นเงาก็ได้มันสิเนียบนะ
มันเป็นกลางตัวนี้
เอาหนึ่งตัว
อืม
กลางตัวใหญ่บ่
แค่แต่หัวมัน
ใหญ่นะกลาง
เหมาลุงแม็กว่า
นี่เด้ตัวหน่อยมันก็บ่เกินสามตัวหรอกตัวใหญ่ออกมาเบิ่งหันสี่โต
ประมาณ แปดตัวครับ เหมาไปปล่อยแล้วว่าลุงแม็ก มี เอฟ ซี ลุงแม็กกัน ฝากเงินมา
มันบ่ย่าน
ไปปล่อยงูปล่อยสัตว์ในเพิ่นว่า
มันบ่กัดดอกงูนี่
โอ้
มันย่านเฮาคือสิตาย
มันดีดแห้งตัวนี้
แห้งกัด
มันมันยังมันจักโตละบัดนี้
พุ่นน่ะ เอ
ส้อง
ย
เมื่อยเลยเนาะ
นี่เด้อตัวหนึ่งอยู่ในหันน่ะ
นี่ยังสามตัว
สามตัว สามตัว
สามโต
สามตัวนี่เท่าไหร่
แปดตัวครับทั้งเบิด
สามโตมันมันมีได้ตัวหน่อยคือเขาว่า
เรียบร้อยครับทุกคนแปดตัว เป็นเงินกีบประมาณ ล้านหนึ่งครับเงินกีบล้านหนึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณพันห้าพันหกครับบ่เกิน งูสิงดงเอาไปปล่อย โมโหจะไปปล่อยไสกัน เดี๋ยวไปหาปลาปล่อยครับ สำหรับการเดินทางทริปนี้ครับบ่ฮู้สิจักมื้อกันมุ่งหน้าขึ้นเหนือนู่นมากกว่าเพราะว่าทางใต้มันถ่ายดูแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางเหนือครับช่วงนี้เขาว่านี่ ดอกซากุระประเทศลาว บ่ว่าเป็นดอกอิหยังกันแต่เป็นสีชมพูคือดอกซากุระเพิ่นว่า ไปครับทุกคนเดินทางต่อ
อ้าวได้บุญน้ำกันผู้ใดเห็นคลิปนี้ปล่อยเสื้อสาย ลูกหลานพญานาค เอ่อโชคดีคันบ่ปล่อยเพิ่นก็สิมีคนเอาไปต้มไปสั่นไป อ้าวมามาอีหละกินน้ำกินใน บ่กัดเด้อครับงูพวกนี้ ยืนอยู่ซื่อกับบ่กัดนี่ ไป เห็นบ่นั่นบาดเห็นบ่ กินน้ำเห็นบ่น่ะ ตัวใดหิวน้ำมันก็กินน้ำตัวใดบ่หิวน้ำมันก็ไป ไปอีหละไป คืนชีวิตให้พวกเจ้า ให้ผู้เพิ่น ซอยเหลือพวกเจ้า ผู้เพิ่นสนับสนุนมา ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรือง การเงินการงานลื่นไหล ได้รับแต่โชคแต่ชัย ตลอดปีอย่าเจ็บอย่าไข้สาธุป้าอีหละคน
ออกจากตลาดท่าหลวงมาบ่ไกลครับก็มาฮอดตลาดบรรลุยอยู่ข้างทางกันเลยนี่เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่ง ว่ามีหยังขายแหน่ว่ามีหยังแปลกตาแหน่ครับสำหรับตลาดบรรลุยเนาะเป็นตลาดน้อยๆข้างทางคือกัน
ไปเผา
กินข้าวเด้อแล้ววะ
โอ้ไผ่นี่ขายคือเรา
อู้ไข่มดแดง คือตัวนึงตรง
กำลังข้างใหม่อู้ยไข่หมูแดงไง
อู้ตรงแล้วตัวนี้
ตรงเอาแถวว่า
มดแดงเรา เอาเลยแม่
ตรงเป็นตรงครับทั้งผีโอ้ยสมบูรณ์อีหลีมีหอดอัน
เอ้ย
บักขี้เบ้าบัดแจกขนมบัด
ไข่มดแดง
แจกให้วัดผู้เฒ่าผู้โอแจกให้วัด
เอ้ย ตรงแฮง
เก็บไว้เก็บแจก บัดแจกขนม
แม่
พักกระเดาบักชั่วบักขี้เบ้าบักนี่
ขนม
นี่
กินข้าวยังล่ะแม่ หัวไข่
มา
อ่ะแม่
นี่ให้พ่อเฒ่านั่นแน่ลูก
อ่า
กี่ข้วยเนี่ย
ครับ
ก็ ขายยังไงล่ะ
เอาเบื่อย
จะถามไปยัง
เอา ครับ เอาพ่อ ขนม ครับผม
ของเจ้าเดี๋ยวมียังของเจ้า
แม่
อ่าขอบใจได้หลายขอบ
โอ้คือตรงดีใช่ไหม อันนี้เขาเอิ้นยังไงนี่
ทักขายแล้ว
เว้าขอใส่
ถึงจะเบา
เบ้า โอ้
ขายยังไงเบา
เบ้า
แม่ได้เด้อเบาเด้อให้โชคให้มาเด้อ
มันเป็นตัวแนวใดแม่
จะไปกินยังไงเบาก็ได้
เบ้าเป็นตัวแนวใด
เอาเบามันเกิดขึ้นตัวจุจีลูก
โอ
เบาคือ้พุทกีน่ะบ้าน
คือกุจี
พุทกีก็คือเบา
โอ้นี่เด้นี่เด้
เอาไม่เท่า เบากับเบา
อ่ะแม่ขนม
เบาซอยแม่ในเด้อ
ใช้เบิ่งในเด้อแม่เด้อ
นั่นล่ะเบิ่งบัด มีตะขี่ขั้วอยู่หันเอเล่อยู่
นี่ เบ้า
ซอยแม่ในที่ลูก
เบ้า
ของ
เดี๋ยวถือซอยแม่นี่ก้อนนี่
โอ้คือกุจีคือว่าจะ
บักมี่ว่าได้บักมี่
เป็นตัวข้างในครับ
พ่น
ไปแจกขนมต่อ
ได้แล้วบักขนม มาเอาลูกนักเรียนนั่น
อ่ะแม่
เอาขนมให้นักเรียนนั่นนะ
ขนม
บรรลุยบรรลุย
ครับผม
เบ้านี่เด้อเบ้า
เอาล่ะ
นี่ของเสีย
พักเรียนพอดี
แกงขมอำลำ หำกับไง กับหอก
<laughs> กระหลอกก็มี
เอ ออีหยังของเจ้าอีหยัง
เอ้า
ได้มีหยังอยู่อ่ะ
แล้วแล้วมานั่งเล่นซื้อให้แล้ว
เอาขนมแม่แม่ได้นี่ โอ้ได้แล้วใช้ใช้เบื้องมือแน่เบื้องมือแน่
ฮะ
นี่
หาเอื้อยข้างหลัง
มีหลายนิ้วก็มูน่ะสิบเอ็ดบ่แม่
ครับ
สิบเอ็ดนิ้วคนเด้อบ่ได้บอกพระเอกเด้อนี่มือเรา
โอ้ ตรงดีแห้งว่ะ ไข่มดแดงเรา
เออ หอย
เบ้าก็เอาบ่
นี่หยังแน่นอกจากเบ้า
ซื้อแล้วบ่ โอ้ไม่ให้แล้วบ่แม่
นี่หยังล่ะนอกจากเบ้า
เบ้าตัวแรกก็ได้บ่แม่
ตัวได้ก็ได้ ไข่มดแดง
เบ้า เอาไปแกงใส่ไข่มดแดงแม่แล้ววะ
ไข่หมูแดงอ๋อใส่กระเป๋า
โอ้ น้อยๆนี่
มาบอกเป็นตะเกียบไข่มดแดงเห็นว่าอ๋อขี้งัวใส่กระเป๋า
เอา ขนมวะ
อ่ะทุละทุทุนี่ทุทุทุ
เท่าไหร่หมูแดงเท่าไหร่
ทุงามทุงามทุ
ขนม
ทุ
เอาแตะหมูแดงนี่ไป
ครับ
นี่หมูแดงไปอันหนึ่งนะ
ได้แล้วบ่ ได้เบิดแล้วบ่ ได้เบิดแล้วเนาะ
ถ้าคุณอีก
นี่พูดนี้ได้แล้วบ่นี่ได้ขนมแล้วบ่
เอาให้นักเรียนนะ
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้เบิดแล้วเพิ่นว่า
ได้เพิ่นแล้ว
เงินแม่อีกล่ะเพิ่นให้ขนมยังของเงินอีกเนาะ
เออบ่แล้วดอก
<laughs> แม่ ก็สิประมาณนี้คนตลาดข้างทาง ก็สิมีเบ้ามีไข่มดแดงเนาะสำหรับช่วงนี้เนาะ ตรงแล้วล่ะไข่มดแดงเพิ่นมาเบิ่งก็ได้ครับอยู่นี่ เส้นทางไปก็สิผ่านบ้านน้ำบงนะทุกคน signature ของบ้านน้ำบงครับก็สิมีปิ้งไก่ แล้วก็สิมีเหล้าครับเป็นเหล้าต้มเนาะเป็นแกลลอนเลยเบิ่งกลางทาง สุดเส้นทางเลยเอ้ยอยู่หน้าวัดพร้อม ขี่มาไกลเติบครับทุกคน รับมาสุดทางจะมาฮอดหม้องนี้ ตลาดข้างทางบ้านปลาไหลครับผม มีสองฝั่งทางครับทุกคนขายของอยู่ของกินด้วยกัน ผักนางอ่างหญ้าธรรมศาสตร์เนาะ รถหลายหลาย เดี๋ยวสิพายางขับไปเบิ่ง ของธรรมศาสตร์ของป่าหลายคักอีหลี โอ้รถหลายแฮง คนนอไว้นอโจด กระทอกกระเทียมกล้วย ข้าวโพด มีเบิดกันครับทางนี้ พี่บักบอกบักบก มีครับสำหรับตลาด บ้านปลาไหล ลูกค้าก็แวะดีคือกันสำหรับหม้องนี้ ปิ้งกอกปิ้งไก่ครับทุกคนผักนางอ่างหญ้าต่างๆพี่ ของธรรมชาติของปลูกเองครับทุกคนปลูกเองขายเองที่นี่ แล้วก็สิมี เห็น ทุกเทื่อที่มาก็คือ แมงทอด นี่แม่นเบิดเลย ก็สิประมาณนี้ครับตลาดข้างทางบ้านปลาไหล นอโจดนอหวายของธรรมศาสตร์ นี่นกเขา เป็ดก็มีนกเป็ด ตัวหนึ่ง โอ้บักหมี่เหรอคักอีหลี กระเทียมหอมครับ แวะถ่ายหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้ไปนอนไสครับ เดินทางค่ำไสก็สินอนหั้นมื้อนี้ เดี๋ยวก็สิเก็บบรรยากาศห้องพักให้เบิ่งพร้อมว่าสิได้พักหม้องใดโรงแรมใดราคาประมาณใดครับผม สุดล่ะ ได้น้ำอ้อยครับทุกคน
อยู่ลาวหายากเลย
ประมาณสามมัด กล้วยปิ้ง มันปิ้ง
หาบ่ ตกหลุมหัก
ไข่ ไข่ เอ่อ ไข่ลูกสี่หน่วยครับทุกคน ก็สิประมาณนี้ล่ะบ่รู้ว่าสิซื้อหยังเนาะ แนวบ่บูดบ่เน่าครับ <laughs> ได้แต่อันนี้แหละน้ำอ้อยนี่แหละ แมงดาครับทุกคน ถามเพิ่นว่าหั้นเพิ่นว่าตัวละสิบพันก็ประมาณสิบห้าสิบหกบาทเนาะ แล้วก็สิมีเอี่ยนตัวหนึ่งอยู่นี่ เต่าสองตัวปลาข่อ
เอาสามตัวไป
โอ้ตัวนี้กะละมังเอี่ยน
นะ
เออตัวใหญ่เติบทุกคน คักอยู่ ไก่แจ้ก็มี มาจากกรุงเทพฯเพิ่นว่าจักมาจั่งใด
เอา
เป็ดครับ
บัตรเอาถุงแยงไว้ในบัตร
แล้วก็นกเขา เอาบ่
เอาอยู่สามตัว
นกเขาไปปล่อยก็สิประมาณนี้ครับทุกคน ตลาดบ้านปลาไหลตลาดข้างทางสองฝั่งทางเลยบ่คึกคักปานใดครับ ของขายบ่มีเพิ่นว่า ได้อ่านกเขามาสามตัวซื้อนำอ้ายเลาสิเอาไปปล่อย นกเขาตัวละหกสิบพันครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณอ่าแปดสิบเก้าสิบบาทบ่เกินนั้นบ่รู้ว่าสิไปปล่อยไสกัน ไป
เพื่อชีวิตหาละเด้อโชคดีมีใช่ เอาบ่ได้ให้คลิปนี้ก็ได้บุญน้ำกัน
ไปแล้ว
อ้าย
สามตัว
สมัยตะกี้ผมอยู่นั่นตรงไห้ตรงหน้าผมก็หายิ่งนกอันนี้ละกินนกเขานี่ลาบแต่ว่าทุกมื้อนี้เป็นโรคเก่า
ไป
มีบาปหลายอ้าวได้บุญน้ำกันครับใครเห็นคลิปนี้ก็ได้
ตัวสุดท้ายแล้วครับ
โชคดีมีใช่ให้ผู้เพิ่นสนับสนุนเงินปล่อยสัตว์มาให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองโบยบิน มีอิสรภาพคือจังเจ้านี่ไป
อ้าวคือบ่ไป
ดีดีละ
อ้าวบ่มีแรงเลย
ไปเลยนี่เอา
อ้าว เออไปแล้ว
แล้ ว กดจับ
ห้าโมงแลงครับทุกคน เดินทางมาฮอดเซโนเป็นที่เรียบร้อยครับผม มื้อนี้น่าสิได้นอนเซโนซะก่อน มันมืดพอดีมันค่ำพอดีครับผม หลังจากถ่ายตลาดแล้วนี่ เดี๋ยวสิพาย่างเก็บบรรยากาศตลาดเซโนยามแลงจักหน่อย แล้วก็สิไปหาที่พักครับทุกคน ไป เดี๋ยวสิพาย่างให้เบิ่งด้านในครับสำหรับตลาดแลงเพิ่น
จากปักเสยาว
บรรยากาศด้านในครับยามแลงๆเนาะอูข้าวอูน้ำยามมื้อแลงครับ
หาโมงแรก นัดกับแม่ค้าไว้แม่ค้า
กับข้าวกับน้ำ
ตั้งห้าง
ผักนางเอาหญ้า
บ่ได้ตั้งห้างธรรมดาเด้อบ่นี่
หลายคือเก่าครับ
มีหยังหมู่นี่ขาวๆนำ
บ่ได้มาเฮิงเติบกันสำหรับตลาดเซโน
ซ่องขาว
เพีย เราพากันได้ซองผู้ละอันผู้ละอันซองหยังบ่นี่ซองประปาบ่จักนี่
แต่ว่าบ่ได้ไล่ออก ซ่อง ได้เบิดตลาด
<laughs>
คันมาบ่ทันบ่ได้มันขาว เกือบได้
กับข้าวกับน้ำครับทุกคน หลายคือเก่า บู๊ยผักบุ้ง
สิบพันเนี่ยเอา
มัดบักใหญ่ครับทุกคน มัดละห้าพัน มัดใหญ่แท้
ไงที่เราอยากให้มันเบิดแล้วคุ้มให้
ผักบุ้งงามๆแล้ววะ
หามัดเช้า
หามัดเช้า
สิบพันสิบพันนี่
เอาสับสิบพันแม่
มัดหนึ่งก็ได้สิบพันเนี่ย
อ่า
โอ้บักม่วงเป็นตะแซ่บ
ท่านก็ไล่
ปลูกเองบ่แม่
ปลูกเองพร้อม
พอแล้วพ่อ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 
พอแล้วเอาละเอาทำมาละ
เอาออก
พอแล้วเอา
เอาออกผมมี
หลายโพด
เอานี่สิบพัน
<laughs> มาเอาซ้ำมัน <laughs>
คนไห่คนไห่
เป็นเงียบๆครับทุกคน
หมู
ลูกค้าน้อยแห้งบ่นี่
เต็ม
นี่แต่แม่ค้า
มีทุกอย่างเซโน่ครับมาโหลด
ลูกค้าแทบสิบ่มีเลย ยามแลงตลาดเซโน
บ่มีอย่างเดียวมื้อนี้ บางๆจังหน่อยลูกค้า
ของขายเป็นผักต่างๆครับ
แม่ค้าถือยาบุละพุบละพุบนี่
ผักกับกับข้าวนี่แหละหลักๆเลยนี่
ขายดีจนดมยา
ผักงามๆ <laughs>
ขายดีโพด
โอ้แม่ลูกค้าบ่มีเลย
ขายดีโพด
นั่งเบิดมื้อบ่มีลูกค้าแล้ววะ ไปก็ได้ สุดแหละ เป็นตลาดน้อยๆเนาะ สุดแล้วครับทุกคน
ตลาดบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าแนวกินหลาย
เป็นตลาดน้อยๆมีแต่แม่ค้า
ขายดีก็มีงาน
ลูกค้าบ่มี
เท่าไหร่ได้มา
อยู่ลาวก็มีลอตเตอรี่ไทยขายกันครับทุกคน
ห้าใบ
เออห้าใบเท่าไหร่
ใบละแปดสิบพันกับ
ห้าใบกับสี่แสน
อ่ามา
ประมาณร้อยซาวครับต่อใบเนาะ
ซื้อซอยไป
อ๋อจบ
ถ้าตีเป็นเงินไทย
สี่ซอยก่อย
มีคือกัน
ซื้อซอยเจ้า
ไผมักเสี่ยงโชค
ให้กำลังใจเจ้าเอานับเบิ่งก็ได้
สี่แสนพัน
เอาไปลุ้นไทยพุ่น
นับ
หนึ่งแสน
บ่มีหยังปานใดครับทุกคนตลาดเซโน ลูกค้าก็บ่หลายแม่ค้าก็บ่ปานใดครับของขายก็มีแต่ผัก ต่างๆแล้วก็กับข้าวกับน้ำธรรมดาครับทุกคน ก็ได้หลายอย่างเติบอยู่ บ่ฮู้ว่าสิไปไสกันซื้อไปก่อนแล้วว่ะ <laughs> จักแม่นหยังตัวหยังพี่ เอ้ยไปครับทุกคนไปหาที่พักกัน บ่ฮู้ว่าสิไปพักหม้องใดกันสำหรับมื้อนี้ ของเต็มหลังรถเลยครับทุกคนมีเสื้อผ้ามีผ้าห่มครับเพื่อ ได้ให้เพิ่นนำข้างทางเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นอยู่ ยังบ่ร้อนในทางสปป.ลาว ฮอดที่พักไปเรียบร้อยครับทุกคน หม้องที่ผมพักก็คือเรือนพัก เพชรคูณใส ห้องราคาสอง แสนกีบหรือว่าสามร้อยบาทเงินไทยครับ สิมีอยู่สองฝั่งมีฝั่งนี้ ฝั่งสิติดร้านอาหารแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งทางนี้ครับ นี่ก็สิอีกราคาหนึ่ง ใหญ่ เรือนพักเพชรคูณใส่ฮะ โอ้ มีหมอง มีหมองเก็บรถมอไซค์พอครับทุกคน สำหรับไผที่ขี่มอไซค์มาแล้วย้านมอไซค์หาย นี่ มีช่องเก็บมอไซค์ให้ โอ้ อย่างดีเลย บ่แพงครับนี่ครับทุกคนนี่ ป้ายราคา ห้องแอร์ เตียงเดียวราคาสองแสนครับ เตียงคู่ห้องแอร์สามแสนเนาะ แล้วก็ห้องพัดลม ปรับใหม่เป็นราคาสองแสน แต่สิอยู่ฝั่งทางปี ราคาหลายราคาครับทุกคน ประมาณนี้ เพชรคูณใส่ เดี๋ยวพาย่างเข้าไปข้างใน ผมสิอยู่ห้องเอ่อ สี่ศูนย์หนึ่ง อยู่คนละห้องกับโรงแรมเป็นเตียงเดียวครับ ราคา สองแสน นี่ครับทุกคน มีครบคือกัน เตียงใหญ่มีแอร์ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างในห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บ นี่ครับทุกคนมี อ่า น้ำอุ่น เป็นชักโครกครับ มีครบคือกัน ห้องดีอยู่ห้องสะอาดครับผม มาพักได้ มี Wi-Fi ให้พร้อม มี Wi-Fi มีน้ำสองขวดครับ แล้วก็ มีสบู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ครบ ประมาณนี้ครับทุกคน ห้องพักราคา สองแสนครับ หรือว่า สามร้อยบาท สำหรับจุดหมายปลายทางในการเดินทางครั้งนี้นะครับทุกคนเนาะ ก็คือ ไปซำเหนือ ไปทางเหนือเลย ไปหม่องเก่าครับ ที่เคยไปซำเหนือหม่องนั้นละ ไกลเติบครับ ระยะทางราวๆประมาณ พันกิโลได้ครับ พันกว่าได้ซ้ำไป จาก บ้านผมเนาะ ไปซำเหนือ ก็ขี่เลาะๆๆมาเลยครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับทุกคน ถ้าติดตาม อี พี หน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ